สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ มื้อนี้พี่เพชร <coughs> กำลังอุ่นข้าวเหนียวอยู่ นี่อันนี้ก็อุ่นแกง สำหรับอาหารเช้าของเฮามื้อนี้ แต่ว่าสิพาไปเบิ่งช็อตเด็ด ไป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 เบิ่งช็อตเด็ดกัน มาแล้วไปไป มื้อนี้พี่เพชรอยากกินตำแจ่วไหม ตำแจ่วพริกอ่อนๆนี่ไหม อันนี้ช็อตเรากำลังเด็ดเด้อ เก็บบักพริกไปตำแจ่ว พริกอ่อนนี่ตำแซ่บเด้ แจ่วพริกดิบบ้านเฮาไหมอุ่นข้าวเหนียวไว้อยู่ตอนนี้ นี่ เดี๋ยวไปเอาต้นพุ่นนำนะมันมีสีแดงบ่ นี่ สีแดงหน่วยหนึ่งแห้งแล้ว ตำแจ่วพริกดิบกินกับ ปิ้งปลาคือสิแซ่บ เนาะ อันนี้ให้อยากกินเฮามาเด็ดเอาเลยเด้อเนี่ย เพราะว่าพริกบ้านเฮามีแล้ว คันอยากเฮ็ดแนวกินก็มาเด็ดเอา ไปผสมกับพริกอันนี้กัน นี่มันต้องผสมกัน จั่งสิหอม นี่ นี่เด้ พริกกะเหรี่ยงเด้นี่ต้นมันนะ ผสมกันแล้วมาคั่วตำแจ่วโอ้ยคัก ทอดหมู ข้าวเหนียว จบข่าวเลย นี่หา อะไรรองท้องก่อน เพราะว่าเราต้องมีภารกิจต่อ นี่แหละเขาเอิ้นว่าช็อตเด็ดรู้จักบ่ นี่ช็อตเด็ดพุ่นนะ เด็ดบักพริก นี่เอาละส่ำนี้ละ ได้แล้ว นี่เห็นบ่ เอาผักบุ้งไปลวกบ่เฮา นี่เห็นบ่หลังจากที่เราไปเด็ดบักพริกมาแล้วนี่เห็นบ่นี่ เด็ดกวนออกเก็บไปคั่ว ตำแจ่ว นี่มีแต่หน่วยโอ้ยคักหลายบักพริก หน่วยมันงาม พุ่นน่ะเห็นบ่ เตรียมเอาไปคั่วเด้อ แล้วก็ตำ แจ่วปลาร้า ข้าวเหนียวเราก็อุ่นไว้แล้ว นี่ ผู้ใดแต่หน่วยงามแม่บักพริกนี่ คักคักคัก กำลังกินเลยนี่แหมโอ้ยเนาะ อ่อนซ้อนบักพริกเด้ คั่วเบิดแล้วเนาะ ใส่ปลาแดกตอน ปลาแดกหนองบ้านเรา นี่ เอ้า กิ่วหยังมันไฟไหม้หม้อบ่ ไปเบิ่งกันนะ นี่ข้าวเหนียวก็กำลังอุ่น โอ้ ต้มแกงก็กำลังเดือด มันก็จะต้องมีกระเทียมใส่สักสองกีบ ใส่เพื่อความหอม ตำแจ่วพริกดิบบ้านเฮาซื่อนี่ล่ะ ที่กินกับข้าวเหนียวกับปิ้งหมู นี่ใส่ แกะกระเทียม คั่วใส่ตำแจ่ว บักพริกอยู่สวนบ้านเฮาได้เนี่ย ไปเก็บมาว่าหั่นน่ะ อันนี้เป็นเก็บครั้งแรก และ <coughs> คันอยู่โดนแฮ่งสิหลายกว่านี้ แฮ่งสิดกบักพริกนะ ไป สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย